สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นำภาพการติดตามช้างป่าในช่วงกลางคืนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาประมาณสักทุ่มครึ่งครับ ตรงถนนบริเวณ ก่อนถึงพุปูราชินีครับ บริเวณนี้ก็เป็นสวนยางพาราของชาวบ้านครับ หลังจากที่เจ้าฮูรูเจ้าแฮปปี้กับเจ้าลักกี้ครับลงมากินน้ำที่ตาน้ำบ้านโรงพยาบาลก็เดินขึ้นมาบนถนนนี้ครับ ก็ไปกับพอปฐมสองคนครับที่ท่านกำลังส่องไฟฉายอยู่นี่ครับ นี่ครับเป็นชุดของเจ้าฮูรูเจ้าแฮปปี้เจ้าลักกี้ครับสามตัวนี้ครับ มาดูแล้วทิศทางการ มุ่งหน้า หากินก็ คงจะไปหมู่บ้านท่ามะเดื่อครับที่ติดกับ เขตสวนป่าใกล้ที่สุดครับระยะทางจากจุดที่ช้างอยู่นี้จนถึงหมู่บ้านนี่ก็ประมาณสักสองกิโลครับ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงสิบนาทีครับ สาเหตุที่ช้าง ออกไปหากินช่วงกลางคืนในเขตชุมชนหมู่บ้านเพราะว่าอาหารการกิน ที่โปรดปรานของช้างป่าครับโดยเฉพาะ กล้วยน้ำว้า มะพร้าวขนุนครับในเขตของสวนป่าหรือว่าในเขตของอุทยานแห่งชาติไม่มีครับ ช้างป่าชอบอาหารพวกนี้มากครับ ก็เลยเข้าไปในที่ชุมชนชาวบ้านเพื่อหากินครับเป็นการแอบขโมยกินนะพูดง่ายๆครับ บ้านไหนที่ปลูกกล้วย ปลูกขนุนปลูกมะพร้าวเนี่ยชุดนี้ก็ จะแอบย่องเข้าไปกัดกินทำลายครับ นี่ท่านผอ.ปฐมก็ ส่องไฟอยู่ครับ ก็ไม่มีความตื่นตระหนกตกใจเลยนะครับช้าง ปกตินะครับเห็นแสงไฟนี่ก็เฉยๆครับเพราะว่าคุ้นชินแล้วนะครับ ก็เป็นไฟสองดวงครับดวงหนึ่งจากผมแล้วก็ท่านผอ.ปฐมนะครับ ท่านก็ยืนมองแบบ ใกล้ชิดเลยนะครับและห่างก็ ไม่เกินจาก หกเจ็ดเมตรนะครับเข้าไป สามต้นยางพาราเองครับ นี่ก็มีอยู่ข้างล่างอีกสองตัวครับยังไม่ขึ้นมาครับ ชุดนี้ปัจจุบันจนถึง วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ก็ยังหากินอยู่ในเขตสวนป่าอยู่ครับ ช่วงกลางวันก็ไปหลับนอนในพุปูราชินีครับ ส่วน ช่วงกลางคืนนี้ก็หากินในหมู่บ้านท่ามะเดื่อบ้าง บ้าน แปลงสามบ้าน ห้วยขยงครับแล้วก็ ที่มีแนวเขตติดกับสวนป่าโดยเฉพาะสองหมู่บ้านนี้ครับ ชุดนี้เป็นช้างป่าเปรียวหมดนะครับช้างใหญ่ครับ การเดินทางก็หากิน พยายามจะจับกลุ่มกันไปสองตัวบ้างสามตัวบ้างครับ แยกกันหากินนะครับ เข้าไปในเขตชุมชนชาวบ้านนี่ก็มี ชุดเฝ้าระวังของชาวบ้านครับ ทำการผลักดันอยู่นะครับโดยเฉพาะ ชุดจิตอาสาครับใช้ ระเบิดปิงปองประทัดจุดไล่ครับเมื่อไปบ้านไหน ก็จะมีเสียงหมาเห่าครับ แล้วก็มีเสียงช้างเดินเพราะว่าจะเข้าหมู่บ้านก็ต้อง เข้ามาชายขอบก็ติด ชาวบ้านที่เลี้ยงหมานะครับ หมาเมื่อเจอช้างนี่ก็เห่าครับเห่าแล้วก็ช้างก็จะ เดินเข้ามาด้านในอีกครับ อาศัยหลบตามสวน ชาวบ้านนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ มาถึง ถนนที่ติดกับบ้านผมเลยครับห่างจากบ้านผม อยู่ประมาณยี่สิบเมตรครับก็เดิน ผ่านหน้าถนนคอนกรีตบ้านผมนะครับก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็เข้ามาหากินที่โรงเรียนครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ถ่ายเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของโรงเรียนบ้าน ท่ามะเดื่อครับที่ติดตั้งไว้ครับ ตัวนี้คือเจ้าหูรูนะครับ เข้าไปดัน กัดกิน ต้นนี้ก็เป็นต้นหมากเขียวนะครับเนี่ยครับ ล้มทำลายแล้วก็ดึง ขึ้นมากินครับ หักกินแล้วก็ปอกกินพวกไส้ด้านในนะครับรสชาติคงน่าจะหวานนะครับ ส่วนสองตัวที่เดินตามมาเมื่อกี้ก็ แยกออกไปหากินที่อื่นครับ อาจจะเข้ามาโซนนี้แล้วนะครับเจ้าฮูรูจะหากินอยู่โซนนี้อาจจะไปกินบ้านข้างๆครับ ใกล้จากจุดนี้ไม่มากนักครับ หากินกล้วยกิน มะพร้าวนะครับ นี่ครับหมากเขียวนี่ก็ใช้ ขาหักแป๊บเดียวครับแข็งแรงมากครับช้างป่านี่ครับดูวิธีการหากินของเขาครับ การกินการ หัก ฉีกนะครับ ดูแล้วมีประสบการณ์สูงมากครับเจ้าฮูรูนี้ไม่ไม่ตกใจอะไรเลยนะครับ นี่ครับ ดึง ใช้เท้าเหยียบดึงกิน ปอกกินพวก ไส้เคี้ยวกินครับ รสชาติคงหวานครับน่ากินนะครับเพราะว่าเห็นที่ไร ไอ้ต้นหมากเขียวนะครับ ชอบนะครับชอบดึงกินนะครับ อีกอย่างคือพวก กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้านี่ชอบมากเหมือนกันครับ บ้านไหนที่ปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ยช้างก็จะเป็นล้มดึง กินไส้ครับเคี้ยวกินไส้ครับ บรรยากาศ กลางคืนครับ เป็นช่วงที่ชุมชนชาวบ้านกำลังหลับนะครับประมาณตีสองกว่านี่ก็ กำลังหลับสบายครับช้างก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการหากินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำความเคลื่อนไหวของช้างป่ามาฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับ